ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวและกราฟนะคะ จากโบรกเกอร์ ATFX ประจำวันที่ 16 เดือน กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข่าวตามตารางกันก่อนค่ะ วันนี้ข่าวตามตารางนะคะ ช่วงเช้า 7:30 นนะคะ จะมีรายงานการประชุมนโยบายทางการเงินของทางประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยช่วง บ่ายๆถึงช่วงเย็นเนี่ยถึง ตลาดอเมริกาเนี่ยข่าวสำคัญเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่าจะมี ที่ต้องติดตามบ้างนะคะ ก็จะมีตอน 5 โมงเย็นนะคะ จะเป็นดัชนี GDP ไตรมาสต่อไตรมาสนะคะ แล้วก็ รายปีด้วยนะคะของฝั่งยุโรปนะคะ แล้วก็จะมีจำนวนผู้อยู่อาศัยเริ่มสร้าง อันนี้จะเป็นของแคนาดานะคะ จะเป็นภาคอสังหาเนาะ ส่วนของอเมริกาเนี่ยจะมีดัชนีการผลิตเขตรัฐนิวยอร์กนะคะ ซึ่งประกาศตอน 2 ทุ่มครึ่งแล้วตอน 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะมีดัชนีการค้านมและผลิตภัณฑ์นมโลกด้วยนะคะ เพราะว่าทางฝั่งนิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะส่งออกนมเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็ติดตามไว้ก็โอเคนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อกราฟเท่าไหร่นะคะ โดยรวมวันนี้ข่าวก็ยังไม่มี ข่าวในตารางก็ยังไม่มีตัวที่ส่งผลกระทบกับกราฟโดยตรงนะคะ แล้วก็มิวก็มีข่าววัคซีนมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ WHO เนี่ยอนุมัติให้ใช้วัคซีนต้านโควิดของ Astrazeneca ในกรณีฉุกเฉินแล้ว ซึ่ง WHO นี่ก็คือเป็นองค์การอนามัยโลกเนาะ ตอนนี้เขาก็อนุมัติให้ใช้ Astrazeneca ในกรณีฉุกเฉิน เพื่อให้ทางกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยสามารถเข้าถึงวัคซีนที่ราคาค่อนข้างถูกนะคะ ซึ่งมิวก็ไปหาข้อมูลมาเนาะ ก็ตัว Astrazeneca เนี่ยให้ผลทดลองเนี่ยก็มีประสิทธิภาพอยู่ที่ประมาณ 70% แต่ตัวราคาของวัคซีนต่อโดสเนี่ยเขาราคาแค่ 4 เหรียญต่อโดสเองนะคะ 4 เหรียญต่อโดส ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ100 กว่าบาทนะคะ ซึ่งเราฉีดทั้งหมด 2 โดสก็ราคาไม่เกิน 300 บาทนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับตัวไฟเซอร์เนี่ยราคา 20 เหรียญต่อโดสนะคะ ส่วนของโมเดอร์นาเนี่ยแพงสุดเลยนะคะ ราคาที่ 15 จนถึง 25 เหรียญต่อโดสนะคะ ตอนนี้ WHO ก็อนุมัติของ Astrazeneca ก่อนเพื่อให้ประเทศที่กำลังพัฒนาเข้าถึงวัคซีนนะคะ เพราะว่าถูกจริงๆนะแค่ 4 เหรียญต่อโดสเองนะคะ แล้วก็มีข่าววัคซีนเพิ่มเติมก็คือที่อิสราเอลนะคะเขาเปิดผลสำรวจมาว่า ตัววัคซีนของไฟเซอร์นะคะที่เขากำลังฉีดอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ ฉีดไปแล้วในกลุ่มทดลองนะคะประมาณ 1.2 ล้านคนนะคะ ก็มีผู้ป่วยเนี่ยแสดงอาการลดลงถึง 94% นั่นหมายความว่าวัคซีนของ ไฟเซอร์เนี่ยได้ผลจริงๆนะคะ ซึ่งตัววัคซีนของไฟเซอร์เนี่ยก็เป็นวัคซีนตัวแรกที่ ประเทศอังกฤษนะคะเขาอนุมัติแล้วก็ฉีดเป็นชาติแรกเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวว่า เพราะตัววัคซีนตัวนี้ทำให้ มีแนวโน้มว่าประเทศอังกฤษเนี่ยน่าจะควบคุมการแพร่ระบาดได้ แล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจ ของอังกฤษเนี่ยฟื้นนะคะ ค่าเงินปอนด์ก็เลยแข็งค่าขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกประกอบกับอีกเหตุผลก็คือตัว ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็เลยทำอ่อนค่าลงก็เลยทำให้คู่สกุลเงิน ปอนด์เทียบดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ข่าวสุดท้ายค่ะที่มิวเอามาฝากกันนะคะอันนี้คือเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะแต่ว่าไม่ได้กระทบกับกราฟมากนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะตัวบริษัทโคคาโคล่ากับเป๊ป ซี่นะคะเขาก็มีการ ประกาศผลประกอบการรายไตรมาสนะคะเป็นไตรมาสที่4แต่อันนี้ก็คือเป็นข่าวบอกว่าโคคาโคล่ากับเป๊ปซี่เนี่ยเป็นบริษัทที่สร้างขยะพลาสติกให้กับโลกเยอะมากๆเลยนะคะเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะก็จริงๆเขาเรียกว่า3ยักษ์ใหญ่นะคะเป็นโคคาโคล่าเป๊ปซี่แล้วก็มีเนสเล่ด้วยนะคะซึ่งตอนนี้โคคาโคล่าเขาก็กำลังจะ ออกบรรจุภัณฑ์เป็นตัวใหม่นะคะเป็น ขวดที่ทำมาจากกระดาษนะคะเป็นครั้งแรกนะคะเพื่อจะนำมารีไซเคิลแล้วก็ลดโลกร้อนได้ ให้ดียิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวดีนะคะว่าโลกเราก็จะได้ลดปริมาณขยะลงไปด้วยนะคะเพราะว่า โคคาโคล่าเองเนี่ยเขาทำขวดพลาสติกที่ใส่น้ำอัดลมที่เรากินกันอยู่นะคะมีปริมาณในการนำขวดเหล่านั้นเนี่ยไปรีไซเคิลเนี่ยน้อยมากๆเลยค่ะถ้าสมมติว่าเป็นขวดที่ทำมาจากกระดาษนะคะก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้นำไปรีไซเคิลก็อาจจะส่งผลกระทบต่อธรรมชาติต่อโลกเราได้น้อยลงนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวดีๆมาอ่านให้ฟังเฉยๆนะคะสำหรับรายละเอียดข่าวอื่นๆแล้วก็การวิเคราะห์กราฟนะคะเดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
มาครับมาต่อกันนะครับอันนี้ก็ <coughs> เป็นข่าวมาเล่าให้ฟังเล่นๆนะครับว่าตอนนี้ยูฟ่านะครับแบนนะสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจากเกม ยุโรปนะฮะจากเกมเขาเขียนว่า European Tournament นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามีอย่างอื่นหรือเปล่านะครับก็น่าจะเป็น ถ้วยบอลยุโรปนะครับซึ่งถือเป็นถ้วยที่สามารถทำรายได้ได้เยอะที่สุดนะครับ ในวงการของโลกฟุตบอลลองจากฟุตบอลโลกนะครับนี่ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถูกแบนไป2ฤดูกาลนะครับจน ฤดูกาล 2ฤดูกาลคือ 2020 ถึง 2021 แล้วก็ 2021 ถึง 2022 นะครับ จากความผิดนะจากความผิดของกฎการควบคุมเงินนะครับ Financial Fair Play นะครับจากการตรวจสอบพบว่านะครับสโมสรมีรายรับนะครับที่ได้จากสปอนเซอร์สูงเกินจริงและก็ไม่มีการชี้แจงใดๆให้ชัดเจนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะเพราะว่าเปิดข่าวจาก CNBC นะพยายามจะหาข่าวมาเล่าให้เราฟังนะครับแต่ว่าไม่มีข่าวไหนที่น่าสนใจเลยนะครับผม ต่อมานะครับ เว็บไซต์ Finviz นะครับวันนี้ผมมาดู ความแข็งอ่อนของค่าเงิน Forex นะครับ วันนี้เนี่ยนำโด่งมาเลยนะครับก็คือเป็นนิวซีแลนด์นะครับต่อมาเป็นปอนด์นะครับแล้วก็ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ยูโรนะครับแคนาดาสวิสฟรังนะครับตอนวันนี้เนี่ยดอลลาร์อยู่อันดับท้ายๆนะครับแต่ว่าอย่าง Japan Yen ยังคงอ่อนค่าลงต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดู คู่เงินที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นอยู่นะครับ Japan Yen อยู่เนี่ยแนะนำว่าให้อย่าเพิ่งสวน short ลงมานะครับ เพราะว่ายังคงอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่า ในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะฮะเศรษฐกิจด้วยเรื่องของมีการมีเกิดแผ่นดินไหวนะถ้าเกิดใคร 7.1 7.1 นะครับ 7.1 เมกะจูด นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ที่เพิ่งเกิดมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ มาดูกราฟ วันนี้กันดีกว่านะครับ เมื่อวานเราให้ไว้อยู่ 3-4 ตัวนะครับ E1 EU นะครับ EU บอกว่าจะ break out นะครับ <coughs> เมื่อวานนะยังไม่เบรกนะครับ ตัวที่มี performance ดีที่สุดน่าจะเป็น UCAD นะครับ UCAD เนี่ยเราให้ไว้เมื่อวานว่าน่าจะ break out ลงมาข้างล่างนี้ใช่ไหมครับ พอ break out ลงมาปั๊บเนี่ยได้มาประมาณ57 pip นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลัง test low อยู่นะครับ ใครที่มีออเดอร์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ จังหวะที่ break out เนี่ยแนะนำว่าให้ปิด position บางส่วนไปก่อนนะครับ เอากำไรเข้ามาในพอร์ตก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันจะ break out ลงไปจริงๆเนี่ยค่อยจะกดเพิ่มนะฮะหรือว่าจะถือต่อนะค่อยว่ากันอีกทีนะครับจะได้มีทางหนีที่ไล่นะครับ อีกตัวหนึ่งที่กำลังจะ break out ตอนนี้นะครับ ก็คือดอลลาร์เทียบกับสวิสฟรังนะครับ เมื่อวานทั้งวันนะ เมื่อวานก็ไหลลงมาทั้งวันเลย เมื่อวานวิ่งแคบมาก แล้วก็แทบไม่มีvolume ไม่มีความผันผวนเลยนะครับ เมื่อวานที่เราวัดมาจากจุดที่มันเริ่มต้นนะ จากจุดที่มันเริ่มต้นจนถึงจุดที่ จนถึงจุด low ที่เรา mark ไว้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจุด low ที่ mark ไว้แค่ 20 กว่า pip แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เราผมวิเคราะห์ให้ประมาณ 11 โมงนะฮะ 11 โมงก็ลงมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ วันนั้นก็จะเหลือแค่ 10 กว่า pip เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งวันทั้งคืนนะครับวิ่ง 10 pip นะครับ วันนี้นะครับถึงจะเริ่ม break out จริงนะครับ ใครที่จะ follow นะฮะยังสามารถ follow ได้อยู่นะฮะยังเพิ่งลงมาได้แค่ 5 pip เองนะครับ stop loss ครับไม่ต้องไปไหนไกลแล้วครับ stop loss อยู่ตรงนี้เลยนะครับ 0.89 นะฮะ 0.8938 นะครับราวๆ50 pip นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเข้าที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครเห็นวิดีโอนี้หรือว่าใครเห็นก่อนนะครับ รีบๆกด break out มาได้เลยนะครับ follow ลงมานะครับ เพราะว่ายังคาดว่าวันนี้ตลาดอเมริกาเปิดวันแรกของสัปดาห์ น่าจะมีความผันผวนเยอะ แล้วก็น่าจะเป็นในทิศทางของการอ่อนค่าลงมา เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่น่าสนใจก็คือยังเป็น 2 ตัวที่ผมให้ไว้นะครับ ก็คือ 1 ยูโรเทียบดอลลาร์อันหนึงแล้วนะครับ อีกอันหนึงก็กำลังทำ breakout อยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือ ดอลลาร์เทียบกับสวิสฟรังนะครับ ตัวอื่นไม่ต้องไปสนใจนะครับ AU เมื่อวานนะครับ บอกว่าน่าจะ breakout ไปแล้วก็ปิดที่ high นะตอนนี้ก็คือใกล้ high แล้วนะครับ นี่ก็ใครที่ไม่ทันนะครับ ไม่สมควรเข้านะครับ ปอนด์นะครับ ไปไกลนะครับ ไปดาวอังคารแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไป follow อย่าไปไล่ราคาเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าราคาจะไปหยุดที่ตรงไหนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะวัด Fibo ได้ เราจะมีแนวรับแนวต้านนะครับ เราก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับว่าราคามันจะไปหยุดตรงนั้นจริงหรือเปล่ามันอาจจะหยุดก่อนก็ได้นะครับ การที่เราไปไล่ราคาแบบนี้ทำให้เราไม่มีความได้เปรียบในการเทรดนะครับ NU นะฮะ ตอนแรกบอกว่าน่าจะเป็น sideway ตอนนี้ก็ breakout ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ NU เนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ ก็ต้องถ้าเกิดใครจะเทรดนะฮะก็ต้องเผื่อ stop loss ไว้ไกลๆนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่า ราคามันมีการวกกลับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะต้องรีบ stop loss ให้เร็วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทิศทางเล่นเล่นไปตามตลาด เพราะว่าตัว NU เนี่ยผมมองว่าเป็น sideway ขนาดใหญ่นะครับ นะก็มี 2 ตัว ทอง ทองจริง ๆ แล้ววันนี้มองว่าน่าจะขึ้นนะฮะพอตลาดเปิดแล้วเนี่ย น่าจะมีแรงซื้อขายและสร้างความผันผวนขึ้นมาค่อนข้างเยอะ จริง ๆ เมื่อวานก็สามารถเทรดได้นะเพราะว่ามีการสวิงทีหนึ่ง อยู่ราวๆ5-6 เหรียญนะครับ ใครที่เทรดสั้นๆ กินทีละ 2-3 เหรียญเนี่ยสามารถทำกำไรได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะมองเป็นเทรนด์ใหญ่ที่เราเทรดกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่วิ่งทีหนึ่ง10 เหรียญ20 เหรียญ30 เหรียญนะครับ วันนี้น่าจะได้เห็นนะครับ เพราะว่าตลาดเปิดวันแรกเนาะ bias นะครับว่า bias ว่าจะ เป็นเทรนขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นมาอยู่ในแนว sideway นะครับ แนวแรกก็คือ 1845 แนวที่ 2 คือ 1862 ครับ แนวที่ 3 ก็คือ 1875 ราวๆนี้นะครับ จังหวะในการเข้านะครับ จังหวะในการเข้าจะเห็นนะครับว่า เขามี high กับ low อยู่แล้วนะครับ เหลือแค่ว่าจะรอให้ทะลุไปทางไหนแค่นั้นเองนะครับ จริงๆแล้วจังหวะทะลุพวกนี้นะครับ แนะนำว่าถ้ามันทะลุในช่วงเวลาที่ตลาดเปิดจะดีมากนะครับ ช่วงเวลาที่ตลาดเปิดก็คือช่วงบ่าย 2นะฮะจนถึง5โมงนะครับ เสร็จแล้วดูอีกทีนึงก็คือช่วง6โมงเย็นนะครับ จนถึงประมาณ2ทุ่มครึ่ง3ทุ่มนะครับแล้วราวๆนี้นะครับ ถ้าเห็นว่ามันเป็นแท่ง strong move แบบนี้นะครับ ถ้าเห็นว่ามันเป็นแท่ง strong move แบบนี้นะครับ ในเวลาดังกล่าวนะครับ คุณสามารถ follow ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า <clears throat> ช่วง 10โมง11โมงนะครับ ราคามันค่อยๆไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปแล้วทำท่าเหมือนจะ break out แบบนี้นะครับ อย่านะครับ ไม่ต้องอย่าเพิ่งไปเทรดนะครับ อย่าเพิ่งไปเทรด เพราะว่า ราคายังไม่ได้มีความผันผวนที่แท้จริงนะครับ ถ้าหากว่ามันขึ้นไปก่อนปล่อยมันขึ้นไปนะครับ แล้วเรามาดูอีกทีว่า พอมันขึ้นไปเสร็จแล้ว แล้วตลาดเปิดมีการซื้อขายมีความผันผวนเข้ามานะครับ ตลาดมันจะดันให้ราคาขึ้นไปต่อ หรือว่าจะดันราคาลงมา ถ้าดันราคาลงมาเราสามารถ short ได้นะครับ เป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดดันราคาขึ้นไปต่อนะครับ ดันราคาขึ้นไปต่อ เราก็ต้องหา จุดเข้าจุด break out ที่ ที่มีนัยสำคัญ ให้ดีนะครับถ้าเกิดราคามันดันขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ได้จริงแล้วช่วงเวลาดังกล่าวมันมี strong move ขึ้นนะครับไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามัน break out ขึ้นไปได้ก็เราก็ follow buy ขึ้นไปได้นะครับแต่อาจจะต้องวัดด้วยนะครับว่าพอมันขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ยมันขึ้นมา30เหรียญแล้วการที่มันจะขึ้นไปอีกเนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากเราอาจจะปล่อยให้มันดีดขึ้นไปทำเหมือนเป็นไส้เทียนก่อนค่อย short สวนลงมานะครับแบบนี้ก็จะ สามารถ <coughs> มีโอกาสมากกว่าในการทำกำไรนั่นเองนะการถ้าเกิดว่าเราจะ follow ราคาไล่ราคาขึ้นไปเราอาจจะต้องรออีก 2-3 วันเพื่อที่จะให้มันฟอร์มตัวแล้วขึ้นไปต่อนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับคู่เงินที่น่าสนใจนะครับก็ การวิเคราะห์ข่าวนะครับการอ่านข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟนะครับจาก ATFX ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ